ศูนย์หยาดฝน เสนอ กิจกรรมทัศนศึกษา สวนสัตว์เชียงใหม่ ขอขอบคุณสวนสัตว์เชียงใหม่ค่ะ ขอขอบคุณที่รับชมค่ะ ผลิตโดย ทีม พี อาร์ ศูนย์หยาดฝน อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเรากันด้วยนะคะ